พันธกิจและเป้าหมายของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa นะครับเรามีอยู่ประมาณสัก 4 ข้อในพันธกิจสำคัญตามกฎหมายนะครับสิ่งแรกคือการพัฒนายุทธศาสตร์หรือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ และก็สังคมดิจิทัลว่าเมืองไทยจะต้องเตรียมพร้อม แล้วก็พัฒนาอะไรในอนาคต เรื่องที่ 2 คือการส่งเสริมในอุตสาหกรรม และก็นวัตกรรมดิจิทัลก็รวมทั้ง Cloud Computing AI Big Data IoT แล้วก็เทคโนโลยีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อที่ 3 คือเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้ในภาคเศรษฐกิจและก็ภาคสังคมนะอันนี้รวมถึงภาครัฐด้วยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นในการบริการภาคประชาชนนะครับข้อสุดท้ายสำคัญมากคือการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะทั้ง New Skill Reskill Upskill ทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลสู่ประชาชนคนไทย เวลาเราขับเคลื่อนจะต้องมองเห็นภาพคำว่า inclusive innovation ทำอย่างไรดีเราก็เลยไปร่วมมือกับกรมสรรพากร ร่วมมือกับ BOI ร่วมมือกับกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลาง ในการพัฒนากลไกตัวหนึ่งขึ้นมาในช่วง 2-3 ปีนี้ เราเรียกว่าบัญชีบริการดิจิทัล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Thailand Digital Catalog มันเป็น gateway หรือประตูสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นผู้พัฒนาหรือผลิตบริการหรือนวัตกรรมทางด้านดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ IoT มา listed เพื่อเข้าสู่ภาครัฐ แล้วก็เข้าสู่ตลาดภาคเอกชน เวลาเราทำบัญชีบริการดิจิทัลนะครับเราก็มีการพัฒนามาตรฐานตัวหนึ่งของประเทศไทย เราเรียกว่า Digital Sure Digital Sure เนี่ยใช้สำหรับทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และรวมทั้งภาคบริการที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Cloud Computing นั่นเองนะครับเวลาเราพูดถึงมาตรฐาน dSURE ที่ของเมืองไทยกำลังทำงานเนี่ยเราพูดถึง 3 เรื่อง เรื่องแรกต้องพูดถึงมาตรฐานด้าน Safety ก่อนพูดเรื่องที่ 2 เราพูดถึงด้าน Functionality Functionality คือพูดง่ายๆนะครับก็คือระบุอะไรไว้เป็นไปตามนั้นนะครับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ Security ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการบริการ หรืออุปกรณ์เหล่านั้น หรือเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยต้องอยู่ในประเทศไทย สามสิ่งนี้เราไม่ได้คิดมาตรฐานขึ้นเอง แต่เรามีความร่วมมือและใช้เทียบเคียงกับมาตรฐานสากล เช่นเรื่องของ Cloud Service นะครับเรากำลังมองมาตรฐานว่ามี 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว dSURE 1 ดาว 1 ดาวก็แสดงว่าเป็น standard มาตรฐานที่เทียบเคียงกับมาตรฐานสากลทั่วไป ถ้า 2 ดาวก็แสดงว่า Cloud Service เหล่านั้นเนี่ยมีการจดจัดตั้งที่นี่บริการที่นี่แล้วยัง Go Green อีกด้วย แสดงว่ามีมาตรฐานทางด้าน Green Technology อยู่ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าได้ 3 ดาวคือสูงสุดของ Cloud Computing แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเป็น Sovereign Cloud ก็แสดงว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถูกจัดเก็บแล้วก็อยู่ในประเทศไทย ไม่มีการส่งหรือสำเนาออกนอกประเทศ ถ้าประเทศไทยทำมาตรฐานได้ถึง 3 ดาว ก็แสดงว่าภาครัฐ ภาคเอกชนที่ใช้บัญชีบริการดิจิทัลเนี่ยสามารถมั่นใจไม่โดนหลอกและข้อมูลนั้นอยู่ในระบบของ High Security สูงสุดของประเทศนะครับ พูดถึงการขึ้นทะเบียน dSURE นะครับที่จะมุ่งไปสู่ 3 ดาว ปัจจุบันเองมาตรฐาน dSURE เนี่ยมีผู้ประกอบการขึ้นทะเบียนอยู่แล้วประมาณ 90 กว่าราย ประมาณ 500 บริการ ซึ่งในนั้นก็รวมถึงพวก Cloud Service อยู่ด้วยนะครับ วันนี้ AIS นะครับเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่ขึ้นทะเบียน Cloud Service กับ dSURE และได้มาตรฐาน 3 ดาว ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดที่ได้รับการ 1 Safety Functionality และ Security แล้วก็ Go Green ด้วย และสุดท้ายข้อมูลที่เรียกว่า Sovereign Cloud ผ่านมาตรฐานที่เรียกว่า International Standard ครับ